มันดูคลิปนี้นี่
ฮะ
นี่ ดูเขาทำดิ
อุ้ยมันลอยได้จริงเหรอ
ลองทำปะล่ะ
หนูจะทำ
หนูว่าทำได้ปะล่ะ
กล้าปะล่ะ กล้าปะ
หนูว่าจะทำได้เปล่า
อ้าวลองดูไปหนูลองนะแต่ถ้าพี่คงจมแน่นอนเจอน้ำหนักเยอะ
จะหนูเหรอ ไม่จม
เหรอ
พี่มีห่วงยาง
โอ้
มาหนูทำก็ได้มา
อ่ะ ไปลองกัน
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ใช้อันนี้นะหนูเป็นเสื่อ
มันจะลอยไหมอะพี่
มาเอาก็ไม่รู้ในคลิปมันลอยอ่ะ
แล้วพี่ดูตัวหนูดิมันจะลอยไหมอะ
เราหนูก็นอนสบายไปเลยใส่ชุดนอนนอนไปเลยดีป่ะ
ค่ะ
อ่า
เอาอันนี้ลงก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมพี่ปูให้ นะ อย่างนี้ดีกว่ามั้ง
จะม้วน
จะม้วนเหรอ
ม้วนถ้าหนูลงมาม้วน
เดี๋ยวพี่เอา
ต้องอย่างนี้ค่ะ
ต้องอย่างนี้เหรอ ยากปล่อยเลย
มันจะเข้าเลย
ระวังมันจะคว่ำมันเลยแล้วก็
เอาหมอนลงไปหรือเอาพี่ลงไป
ใช่ <laughs> ใช่
เอาหมอนลงไปใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะช่วยจับอยู่ข้างล่าง
เอาหมอนลงไป
อ่า
หมอนลอยแล้วนะ
หมอนลอยแล้วนะ
หมอนลอยแล้วเหลือคน
อ้าว
มันจะลอยไหมอะ
โอ้โหมันไม่ติดไปเหรอไม่ออกไปอีกหน่อยนะ
ออกไปนู่นแล้วเหรอครับ
ไม้ดันออกไปดิไม้ดันออกไปเลย
มันจะลอยไหมอะ
ไม้นั้นดัน
เดี๋ยวก่อนพักก่อน
เดี๋ยวเอาไม้ดันก็ได้หนู
พอ
พอ
โดดไปถึง
ไม่จะโดดไม่ถึง จะลงแล้วนะ
ฮะ อ้าวลองดูสิกล้าเปล่า
กลัวมันจมอ่ะกลัวมันจมอ่ะ
มาดูกันครับ ฮะ นั่นดีเอ้ยเดี๋ยวดิมาดูกันคุณผู้ชมครับว่ามันจะลอยเหมือนในคลิปหรือเปล่านะครับ
หนึ่ง
เอาแล้วนะ เอาหนึ่งสองสาม
สอง เอายัง
แม่ เอาย่างพี่นับให้นะ อ้าวหนึ่ง สอง สาม
ยังเดี๋ยวก่อนกลัวมันจมอ่ะ
เอาท่านี้นะที่เขาทิ้งตัวไปแล้วก็มันเป็นท่านอน
เขาต้องหมุนต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอายัง
เอานะพร้อมยังหนูพร้อมยัง
เอายังอ่ะ เดี๋ยวก็ทำใจ
อ้าวหนึ่งสองสามโดดเลย โดดเลย
เดี๋ยวก่อน
เหรอ
ทำใจก่อนหนูนับเอง
อ้าวโอเค
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวก่อน
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนลงไป ต้องไปหน่อย
เอาไม้เขี่ยที่
ครับครับ พอไหม เอาแล้วเหรอ
หนึ่งสองสาม
โดด
พี่มันลอยอ่ะ
จับไม้จับไม้ ลอยอะแต่หมอนอะหมอนนี่อะ
หมอไปไหนอ่ะ
หมอนไปนู่นแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยมันลอยจริงๆด้วยเหรอ
เฮ้ยมันลอยจริงอ่ะ
เออ
ดึงกลับมาก่อนเดี๋ยว
จึงกลับก่อน
เอาอย่าต้องหัวมาดิ
ไม่ไปเอาหมอนได้ไหมล่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเอาเรือเอาเขี่ยเอา
ได้หนูไปได้ หนูไปได้
หนูจะไปเอาไม่ได้น้ำลึก
ไม่ลึกหรอก
หนูจะว่ายไปเหรอ
ลึกตรงนั้นลึก